เทลีส ชายผู้ดับดวงอาทิตย์และตบหน้าคนรวยด้วยวิชาปรัชญา วันที่โลกมืด มึงลองจินตนาการดู ปี 585 ก่อนคริสตกาล ทหารแม่งกำลังฟันกันยับระหว่างพวกมีเดียกับลิเดีย จู่ๆกลางวันแสกๆ โลกแม่งมืด ดวงอาทิตย์โดนแดก ทหารที่กำลังจะง้างดาบแม่งเยี่ยวราด ทิ้งอาวุธกราบไหว้ฟ้าดินกันระนาว แต่มีลุงคนหนึ่งยืนยิ้มมุมปากจิบไวน์สวยๆ แล้วบอกว่า กูบอกพวกมึงแล้ว นี่คือเทลีสแห่งมิเลทัส ชายผู้ที่โลกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญา แต่ในมุมมืด นี่คือเนิร์สคนแรกของประวัติศาสตร์ ที่ใช้วิชาคณิตศาสตร์ตบหน้าพวกงมงาย และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความรู้แม่งคืออำนาจที่น่ากลัวกว่ากองทัพ ก่อนจะมาเทพ เทลีสแม่งก็คือนักท่องเที่ยวแบกเป้ดีๆนี่แหละ แกไปทัวร์อียิปต์ไปเห็นพีระมิด เห็นการวัดที่ดิน แล้วแบบเชี่ยเจ๋งว่ะ ขอก๊อปนะ แกไม่ได้แค่จำมา แต่แกเอามา crack code จนกลายเป็นทฤษฎีบททางเรขาคณิต สมัยนั้นใครสงสัยว่าฝนตกเพราะอะไร คำตอบคือ เทพเจ้าซูสเยี่ยว แผ่นดินไหวเพราะอะไร โพไซดอนพลิกตัว แต่เทลีสบอก bullshit ไร้สาระ ทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลดิวะ แกเลยประกาศทฤษฎีที่ฟังดูเมากาวในยุคนั้นว่า ทุกอย่างคือมาจากน้ำ Water is the arche คือแกพยายามจะบอกว่า โลกเนี้ยมันมีสสารตั้งต้น ไม่ใช่เวทมนต์ นี่คือการฆ่าพระเจ้าด้วยตรรกะครั้งแรกของมนุษยชาติ แต่ความฉลาดแม่งก็มีราคา เทลีสโดนพวกพ่อค้าเศรษฐีในเมืองมิเลทัสล้อเลียนทุกวัน โธ่ไอ้เทลีส มึงรู้เรื่องดาวเรื่องฟ้า แต่ถังแตกว่ะ ความรู้มึงแม่งแดกไม่ได้ คำนี้จี๊ด เทลีสเลยจัดให้ ฤดูหนาวปีหนึ่ง แกคำนวณดวงดาวแล้วรู้เลยว่า ปีหน้ามะกอกจะดกสัสๆแกก็เลยแอบไปวางเงินมัดจำเหมาโรงหีบน้ำมันมะกอกทั้งเมืองไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยราคาถูกๆ เพราะตอนนั้นไม่มีใครคิดว่ามะกอกจะเยอะ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยว บูม มะกอกล้นตลาด ทุกคนวิ่งหาโรงหีบน้ำมัน แต่เดาสิว่าใครถือสัญญาเช่าไว้หมด ป๋าเทลีสเนี่ยครับ แกโกงราคาเช่าแบบ to the moon ฟันกำไรเละเทะ รวยระดับเจ้าสัวในข้ามคืน ไม่ใช่เพราะแกอยากรวยนะ แต่แกแค่จะบอกพวกปากดีว่า กูไม่ได้จนเพราะกูโง่ แต่ที่กูไม่รวย เพราะกูไม่อยากเสียเวลากับเรื่องสวะสวะแบบพวกมึงต่างหาก โคตรขิง แต่เหรียญมีสองด้าน ความหมกมุ่นของแกก็ทำพิษ มีตำนานเล่าว่า คืนหนึ่งแกเดินดูดาวเพลินๆจนตกลงไปในบ่อน้ำ สาวใช้ชาวเทรซี่มาเห็นเข้า เลยหัวเราะจนท้องแข็ง แล้วพูดใส่หน้าว่า ขนาดสิ่งที่อยู่ใต้ตีน มึงยังมองไม่เห็น แล้วเสอะจะไปรู้เรื่องบนฟ้า เจ็บ แต่จริง นี่คือคำสาปของนักคิดที่มักจะรู้ความลับจักรวาล แต่ใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ก็ไม่ค่อยรอด สุดท้ายเทลีสอาจจะตายไปนานแล้ว แต่สิ่งที่แกทิ้งไว้คือ วิธีคิด ถ้าไม่มีแกที่กล้าบอกว่า เทพเจ้าไม่ได้สร้างฝน วันนี้เราอาจจะยังเต้นระบำขอฝนกันอยู่ก็ได้ เทลีสสอนให้เรารู้ว่า อย่าเชื่อในอำนาจลึกลับ แต่จงเชื่อใน Data และ Logic และที่สำคัญอย่าไปท้าคนฉลาดว่า ความรู้กินไม่ได้ เพราะถ้าวันไหนแกเอาจริงขึ้นมา แกอาจจะปล้นเงินในกระเป๋ามึงจนหมดด้วยคณิตศาสตร์โง่ๆก็ได้ จบข่าว